อุ๊ยอยากได้จังอยากได้จังเลยอ่ะ
ให้ไอ้ใหญ่เร็ว
เพราะว่าเราจะกลับไปอยู่บ้านเรา
เออ
เออใช่เสียงดัง
แพ้แกเอาเยอะแท้
แพ้
อะไรนี่ของกู
เอาเอาทางนี้ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วทางนี้
เงียบ
ไม่ได้
แพ้อันนี้
เสียงดัง
เงินแพ้
ทางนี้ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วเว้ยเออ
ไม่นี่เงินตา นี่เงินแพ้ประเด็นอะ
ทีนี้นะ เขาอยากแจก
มีไงแบบพอไปฝึกขนาดนี้ไม่แบ่งมันอยู่บ้างเหรอเนี่ย
นี่ เอา
ก็แมนยูไม่ทำไงก็บอกไปถือป้ายมันจะได้อะไรล่ะ
ต่อแถว
ก็อยู่บ้านเราไป
ก็บอกให้บวชให้บวช
แพ้ไม่กิน
ก็ได้อยู่
นี่ไงให้
พี่ทิศหน่อย
ก็บอกให้บวชให้บวชไม่เชื่อไง
พี่ทิศหน่อย
ก็อย่างนี้แหละ พอเขาให้กันก็อยากได้
โอ้ พี่อาทิตย์บอกว่าขอหมดได้ไหม
เอาใครไม่อยากได้ปะฟ้าเยี่ยงอยากได้เลย
เอาหมดเลยเนี่ยที่มันอยู่ด้วยตา
ไม่ได้ไม่ได้
โนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
นะ
นี่ไงตะโกก็ไม่เห็นอยากได้เลยตะโกก็อยู่
เทียมแม่นะ เทียม
ต่อทำไม
เฉยๆอยู่เนี่ย
จะเอาไหม
จะเอา
เอาก็ไม่เห็นให้ให้กินก็ไม่เอา
อ่ะให้ไอ้
รวยที่ตัวที่สุด
ก็ไม่ได้สักที
เริ่มเริ่มคิด เริ่มคิดแล้วแพ้เริ่มคิดแล้วใครได้ก่อน
แม่นั่นแหละ
ได้ก่อนดีก่อนเอา
ไปแจกอยู่บ้านเราดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวตาจะลา
จบเลยจบเลย
เอาแจกอยู่นี่ไหมโอ้โห ดูดูซะ
แจกอยู่นี่
มัน
แจกอยู่บ้านเราไม่เอา
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เออเออ
มีแจกหมดแหละทั้งหมดทุกคนเอาบ้านเรา
พี่ทิศมานี่เร็ว
โอ้เฟลเลยอ่ะโอ้
มีครับมีมี
เอาให้พี่ทิศหน่อย
อืมอืม
เอาให้พี่ทิศ
แม่นอยู่ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ของป้าอ้อยนะ
ก็แม่นั่นแหละแม่นั่นแหละคนละคนละ
เออ
เออ เห็นไหม
ไม่ได้
จริงๆพวกมึง
บอกแล้วว่าแม่น่ะทำแบบนี้ตาเลยไม่ให้ตังค์
เราอยากเราอยากไปอยู่บ้านเราอยู่ว่า
เออ ก็ไม่เป็นไรก็ไปรอเอาอยู่บ้านยังไงก็ได้อยู่ดีอ่ะ
น้อง เก็บได้มึงพูดนั่นแหละ
น้ำมันป้าอ้อย
ไปซื้อให้หน่อย
มีมีเป็นล้าน
แม่เอาตังค์มาจากค่าน้ำค่าไฟ
เร็ว
เป็นล้านเนี่ยเดียวโอ้ย
ตาเอามา
บอกว่าให้หรอกเป็นล้านเรา
พี่พีมอ่ะได้ไปแล้วสองร้อยไม่ต้องเอา
อ้าวโชคดีเว้ยโชคดีอยู่คนเดียว
เราไปซื้อไอติมเมื่อวันแล้ว
ปิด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 
ไม่ต้อง
อืมไม่เอา
เอาไปแล้วเชิญมานั่งเลย
โชคดีอยู่คนเดียว
อ้อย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 
เชิญไปนั่ง
ตากลับบ้านตาพาไปส่ง
ไป
ไป
โอ้ไม่ต้องเลยบน
ฮี
เราไปเอาเงินกัน
รถนี่
ฮี
สองคน
แอบขโมยตังค์แน่ๆ
ยักใจแล้วฮียักใจฮียักใจ
เรียนอะไรดีครับ
มี
แม่น่ะแม่นั่นแหละ
เอา เอา
เอาคนเดียว
พลาดแล้วไง
ตา
จบไม่จบ
ทำไมของหนูได้แบงค์ร้อยอะหนูไม่เอา
เออ เอามีแบบนี้ด้วยเหรอ
โคตรเรื่องมากเลยอ่ะ
มีมี
เออ
ขอหน่อย
มีมีปัญญา
อยู่บ้านอยู่บ้าน
หนูไม่มีตังค์อะหนูจะกลับไปเรียนหนังสือ
พ่อตามีบุญงาน อืมมีงานแจกทั้งหมด
แอบเกิดแอบไปเรียนหนังสือ
เดี๋ยว
กลับไปเรียนหนังสือจริงหรือเปล่า
นั่นแหละบอกให้มาต่อ
แม่นะแม่ แม่แม่นี่แม่พวกพวกสโตนี่เขาจะไปแจกอยู่
เอา
ตายิ่งให้ยิ่งได้ไม่เคยได้ยินเหรอ
ที่บ้านเขา ทุนทุนการศึกษานะ
เอาแล้วแต่
ได้อะไรปู่ไม่น่าเคยได้อะไรเลยนะ
แล้ว รถออกมา ได้เลย ไปไป
ขอเนี่ย
ไปที่บ้านเรา
แต่ตั้งแต่สามโมงละนอนไปเนาะ
หน้าตาน่ะให้แต่
เอาแพง
พวก
มัน
ไม่ได้เลย
มึง
มันน่ะรวยกว่าเราอีก
เออจริง
แพงไม่ได้เด้
เราน่ะ ไม่มีตังค์
แค่
ยังไม่ได้
สามแสนสุโตเอา
หนูดูแลพี่แพ้
สามแสนกีบ
เดี๋ยวแจก
สามแสนกีบ
แจกทั้งหมด
สามแสนกีบ
ตาเรากลับบ้านไปไป
โอ้ นั่งก่อนนั่งก่อน
สองคนดีกว่า
ว้าวว้าว
ปู่
ไป
ปู่ ปู่สามแสนกีบเหรอ เหรอ
สามแสนล้าน
โอ้โห
โอ้ย
หนักกว่าไอคอนอีก
เจ้าคือสีรวย
เออ
ไม่ได้
แท้
รวยแฮะ
อ่าตัว
เราไม่